ทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที ขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบ และยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะ ฝันนะฮะว่า แม้กระทั่ง สัตว์สงวนอย่างแพนด้าเนี่ยมันก็ยังเป็นสลิม แล้วก็ สลิมแดกมากๆเลย โอ้โหแม่งเสียดายนะ เงินที่เราแม่งสั่งของมันไปนะ เราไม่นึกไม่ฝันนะ คำแถลงการของมันเนี่ย คือ Food Panda Thailand เลยนะครับคำแถลงการของมันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบ ทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที ขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบ และยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะ สัตว์ ในคำแถลงสั้นๆนั้นเนี่ย มันมีความ ระยำ เปรต มีความเหี้ยมีความจันไรมีความสลิม หนึ่ง พนักงานที่ส่ง ของเนี่ย เขาไม่ใช่พนักงานในบริษัทมึง อย่างที่มึงหลอกลวง ตอนที่เข้าไป อบรม มึงบอกว่ามันเป็น
Partner
partner เป็น partner เป็นผู้เป็นหุ้นส่วนเป็นผู้ ร่วม ร่วมกัน แต่ในที่จริงคือมึงหลอกลวงเขา จริงๆมึงเห็นว่าเขาเนี่ยแหละ เป็นทาสมึง มึงหลอกเขาด้วยคำพูด หวานๆว่า partner สันดานของมึงเนี่ยหลุดออกมาอย่างนี้เลย พ้นจากการเป็นพนักงานทันที เขาเป็น partner มึงไอ้สัตว์ เขาไม่มีบริษัทมึงเขาก็มีบริษัทอื่น มีหกเจ็ดบริษัท และต่อไปนี้กูแดกไม่ลง กูจะบอกไว้ให้ว่า ต่อไปนี้ ใครก็แล้วแต่ที่แม่งส่งมาจากแพนด้าหรืออะไรก็แล้วแต่กูไม่แดก ดูซิว่ามึง มึงจะไปหลอกขายหุ้นในใน ในตลาดหลักทรัพย์ได้หรือเปล่า คุณต้องเข้าใจนะสมัยใหม่ โลกสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ผมจะอ่านต่อ ขอเรียนให้ทราบว่าทาง Food Panda มีนโยบายต่อต้านความรุนแรงและการก่อการร้ายทุกรูปแบบ คนที่มันใช้ความรุนแรง ยกตัวอย่างเมื่อวานนี้ พวกกู ออกไปคือหนึ่ง กูไปขอวัคซีน วัคซีนที่ เป็นวัคซีนหลักไม่ใช่วัคซีน แบบ ซิโนแวค แต่มึงให้แก๊สน้ำตากูมา มึงให้น้ำฉีดสารเคมีกูมาแปดชนิด คนที่มีความรุนแรงคนที่ใช้ความรุนแรงอันนี้ไม่รวมที่มึงเข้าไปอุ้มฆ่า ที่มึงไปตามล่าผู้ลี้ภัยที่อยู่ต่างประเทศ นี่ใช่ไหมนี่คือความรุนแรง ทำไมมึงไม่ไปจัดการ ทำไมมึงไม่ออกแถลงการต่อต้าน ไอ้สัตว์ มึงเห็นว่าพวกกูเป็นผู้ก่อการร้ายหรือ ภาพเมื่อวานเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าทั้งสองผัวเมียนั้นน่ะกำลังขับมอเตอร์ไซค์หนีตาย หนีปืนกระสุนยางที่มึงยิงใส่พวกกูเป็นร้อยนัด กูหนีแก๊สน้ำตา กูหนีน้ำกรดแปดเก้าชนิดสารเคมีแปดเก้าชนิดที่มึงสาดมาให้พวกกูไอ้สัตว์ กูใช้อะไร กูมีเด็กใจ กูมีสองมือเปล่าที่สู้กับพวกมึง กูไปเรียกร้องวัคซีน เรียกร้องความเป็นธรรม เรียกร้องให้สัตว์นรกไอ้ฆาตกรต่อเนื่องตัวนี้มันลาออก แต่สิ่งที่พวกกูได้คือความเจ็บปวด เมื่อวานน้องใช่ไหมโดนยิงตาแตกเลย ไอ้สัตว์ แล้วมึงบอกกูเป็นผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายพ่อมึงบริษัทมึงจะต้องพินาศ มึงจะต้องพินาศ มันยังบอกต่อว่ายินดีให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ กูขับหนีแก๊สน้ำตาไอ้แม่เย็ด กูขับหนีกระบอง กูขับหนีกระสุนยาง พวกกูขับหนี พวกกูกูพวกกูคือคนร้ายตรงไหน มึงนี่สลิ่มเหี้ยๆเลยมึงอยู่ในโลกของสลิ่มมึงไปมึงเตรียมตัวเก็บของเลย กูจะไล่มึงกลับประเทศจีนไอ้สัตว์ คนพวกเหี้ยนี้ วิธีการมันง่ายๆวันนี้ มันเข้ามากอบโกยเงินในประเทศเรานะครับ บิ้วปั่น <coughs> ปั่น เงินออกไปนอกประเทศ เสร็จปั๊บพอปั่นได้สักสามปีห้าปี มันจะเข้าไปปั่นในตลาดหลักทรัพย์ เข้าไป อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพื่อจะปั่นเงินต่อ หรือบางคนอาจจะขายทั้งกิจการจำนวน ห้าพัน ล้านหมื่นล้าน ให้กับเศรษฐีคนจีนต่อไปในอนาคต วันนี้เราจะต้องหยุด ความเลวระยำขององค์กรนี้ และเราทำได้ กูไม่แดกมึง กูไม่แดกมึง กูไม่สั่งมึง ใครที่มีเครือข่ายนะครับมีร้านอาหารหลายสาขา มีแฟรนไชส์นะครับ ขออนุญาตเลยวันนี้ มีหลายคนที่ ยืนขึ้นมาลุกยืนขึ้นมาแล้วก็ต่อต้านองค์กรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นร่วมมือกันนะครับ ลบแอปทิ้งเลย ลบแอปทิ้งเลย วันนี้เราเจอตัวแล้วสลิมเราเจอตัวมันจักจะแล้ววันนี้เราเห็นธาตุแท้ของมันเราเห็นหางมันโผล่ออกมาแล้ว และถ้าคุณยังไม่ยังไม่ร่วมมือกัน คุณก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน วันนี้ร่วมมือกันนะครับเลิกสั่งแอปไอ้เหี้ยนี้เลย ไม่มีการสั่งผ่านนี้โดยเด็ดขาด เรามีสิ่งที่เราชนะมัน และมันไม่สามารถสู้กับเราได้เลยคือ ใจ ที่มันรักประชาธิปไตย รักความเป็นธรรม พวกเราทำได้เราสู้มันได้ พังแล้วครับไม่ต้องห่วงพังพินาศแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ เชื่อผมไหมพนันกับผมไหม พนันกับผมไหม เดือนนี้นะเก็บของกลับสัวเถาทันที คุณจะเห็นหางเล็กๆตูดแพนด้าเล็กๆเดินจากเราไป กลับสัวเถาทันทีเลยเอากับผมไหม เอากดหัวใจรัวๆมาผมอยากจะรู้ ลบเดี๋ยวนี้เลยลบเดี๋ยวนี้เลย ลบออกเลยวันนี้คุณเอาชนะมันไม่ว่าจะเป็นเผด็จการทหารหรือพวกสลิ่มเหี้ยเนี่ยคุณใช้ปลายนิ้วคุณเลย คุณใช้ปลายนิ้วคุณจัดการ ส่วนในภาคสนามเนี่ยออกไปรบเนี่ยไม่เป็นไรปล่อยเป็นหน้าที่พวกผม วันนี้อำนาจสูงสุดอยู่ในนิ้วของประชาชน เราทำทำได้อย่างง่ายได้คือให้มันฆ่ามันด้วยปลายนิ้วของเรา คุณทำได้คุณทำเลยทำเดี๋ยวนี้เลย
โดยไม่ต้องออกมาสู้เลย
ไม่ต้องออกมาสู้ด้วย แม่งตายทันทีเลยวันนี้ตายทันทีเลยวันนี้ดิ้นชักดิ้นชักงอ แล้วจำไว้นะ ไอ้พวกสลิ่มหน้าโง่ มึงอาจจะไม่ได้ลบ ไอ้สลิ่มแพนด้าของมึงออกไปไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูไม่ได้ขอร้องให้มึงลบ แต่กูจะขอร้องให้มึงเพิ่ม เพิ่มแอปเข้าไปหน่อย มันจะมีแอป คนละเมรุ แอปวัชนะ แอปพระพร้อม และแอปเรารักสัปเหร่อมึงโหลดเข้าไปเลยอีกสี่แอปข้างๆแอปแพนด้ามึงมึงโหลดเข้าไปเดี๋ยวนี้ มึงโหลดเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไอ้หน้าเหี้ย นี่ ฝรั่งเขาบอก we asked you for the vaccine you gave us tear gas and rubber bullets ไอ้เหี้ยกูกู ร้องขอ วัคซีนดีๆนะ มึงให้วัคซีนเหี้ยๆคุณภาพห่วยที่ ชาวโลกเขา เขาไม่รับเข้าประเทศสัตว์ แต่มึงให้ ให้แก๊สน้ำตา มึงให้กระสุนยางกู ไอ้ชาติหมา วันนี้นะครับ ผมจะบอกไว้ให้ว่ามีข่าวลงนะครับ มีข่าวลง แต่โทษทีว่าหนังสือเนี่ยมันกลับหัวกลับด้านอยู่ แต่ไม่เป็นไรผมอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าด่วน ร้านสะดวกซื้อทยอยปิดอย่างต่อเนื่อง ผมเข้าไปอ่านใน ใน ในลิงก์นี้ปรากฏว่าส่วนใหญ่จะเป็นทางภาคเหนือ การรณรงค์ของพวกผม แน่นอนพวกผมนะครับไม่ใช่ผมคนเดียวผมพวกผมรณรงค์กันเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน ไม่เข้าไม่ซื้อ ของไอ้เจ๊ก กบฏ ของไอ้เจ๊กสลิมของไอ้แพนด้าสลิม หนึ่งเดือนผ่านไปเป็นผลแล้วครับถึงเดือนไหมเนี่ยไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนนะครับเพิ่งจะ
สิบห้าวันสิบห้าวัน
เพิ่งจะสิบห้าวันเท่านั้นนะฮะ ข่าวลงแล้วว่าร้านสะดวกซื้อทยอยปิดอย่างต่อเนื่องและโดยเฉพาะนี่ผมไปดูมาเนี่ยที่เชียงใหม่ แสดงว่านักประชาธิปไตยตัวยงเนี่ยอยู่ที่ภาคเหนือเยอะมากเลย ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมาก อาณาจักรกว่าแสนล้านของมัน มันจะต้องล่มสลาย มันต้านเราไม่อยู่แล้วครับกูไม่ซื้อมึงสักอย่าง มันจะอยู่ไหม ชิบหายหมด ชิบหายหมดวันนี้แล้ววันนี้อย่าลืมนะครับผมรณรงค์กันนะ รณรงค์กันนะไม่เข้าไม่ซื้อของไอ้เจ๊กบฏ ไม่เข้าไม่ซื้อไม่สั่งไอ้ไอ้สลิมแพนด้า อย่าลืมนะนี่ในข่าวนี้นี่คือข่าวจริงนะผมไม่ใช่มา คุณต้องบอกก่อนนะ สิ่งที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเป็นจริงทั้งหมดนะครับผมเช็คแล้วเช็คอีกว่าเป็นข่าวจริงนะครับไม่ผมไม่เอาข่าวปล่อยข่าวลวงอะไรมามามาบอกคุณมาเล่าให้คุณฟังนะผมไม่เอา ต้องต้องบอกก่อนนะ วันนี้เป็นผลแล้วนะ เป็นผลแล้วเริ่มทยอยปิดไปหลายสิบสาขาแล้วแต่ที่เขารายงานมาเนี่ยคือที่เชียงใหม่ อยู่ทางตอนบนทางเชียงใหม่ภาคเหนือเห็นชัด นะครับบางร้านก็บอกปิดสาขาย้ายบางร้านก็บอกว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวปิดปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่มันจะตอแหล คุณนึกออกไหมอย่างคุณไปเดินในห้างเนี่ย ห้างโลตัสเนี่ย คุณเห็นไหม มันปิดประกาศปิดปรับปรุงจะเปิดเร็วๆนี้ปิดปรับปรุงชั่วคราวนู่นนี่นั่นก็มันก็ตอแหลไป มันก็ตอแหลไปแต่กูไม่เชื่อ เอากับผมนะ เลิกซื้อเลิกเข้า อยู่ไม่ได้หรอก วันนี้เราชนะ จำไว้ว่าเราเนี่ยเหมือนเหมือนหินน่ะเราต้องหารอยแตกมันให้เจอ ถ้าเราเห็นรอยแตกเนี่ยแล้วเราย้ำไปที่รอยแตกเนี่ยเราสามารถที่จะทำลายหินตัวนี้ได้ง่ายขึ้น เมื่อก่อนเรายังสู้ไม่เป็นเห็นไหมครับสู้ไม่เป็น สีซัวมั่วไปหมด ทำอะไรมันไม่ได้เลยเห็นไหมทำอะไรมันไม่ได้เลยเรียกร้องอะไรไปเนี่ยคุณไปยืนหน้า หน้าโบสถ์หน้าวิหารหน้าศาลนั่นแหละร้อยยี่สิบชั่วโมง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบปีมันก็ไม่ออก คุณต้องสู้ให้เป็น ถ้าคุณสู้เป็นเห็นไหมครับ ผมรณรงค์ปั๊บ พอสู้เป็นปั๊บ ทางทนายเปลี่ยนวิธีการ ยื่นเช้า ตอนเย็นเพนกวินออกเลยเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เมื่อก่อนทนายยื่นสิบกว่ารอบไม่ออกเห็นไหม พอผมเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีสู้กับมันมันออกเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ให้เป็นวันนี้ อย่างที่ผมบอก ร้านสะดวกซื้อใช่ไหม ร้านเซเว่นใช่ไหมไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นนะเซเว่นนะ ไม่เข้ากันสักอย่างไม่รอด มึงอย่าไปใช้ตรรกะที่ว่า ลือซื้ออ้วเติม อาปีปิดอาเฮียเปิด ปิดให้หมดอ้วเปิดได้อยู่คนเดียว เผลอๆนะ มันจะสั่งให้ปายุกเนี่ยนะไอ้ปายุกเนี่ยออกมาตรการมามเจ็ดหนึ่งหนึ่งมา มเจ็ดหนึ่งหนึ่งมาให้ปิดร้านทั้งหมดยกเว้นของไอ้เจ้าสัวคนเดียวเปิดได้ อย่าลืมนะ วันนี้มันอยู่มันมันบริหารงานอยู่บนซากศพ สามพันสองร้อยสี่สิบ กว่าคนแล้ว แล้วเราจะเป็นพลังอย่างมหาศาลเอ้า ผมรณรงค์ไปเป็นยังไง สามสิบมิถุนายน เลิกเข้าเลิกซื้อวันนี้ลงข่าวแล้ว เอาไม่อยู่แล้วร้านสะดวกซื้อทยอยปิด วันนี้เราเดินชนะถ้าเราชนะไอ้เจ้าสัวเผด็จการนี้ได้เราจะชนะประยุทธ์ได้ คุณเชื่ออย่างผมหรือยัง สำหรับไอ้แพนด้านี้เตรียมตัวมึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องแถลงการขอโทษแล้ว เปล่าประโยชน์ มึงจะไปประดิษฐ์ประดาวประดอยคำสวยหรูอะไรมาไม่มีประโยชน์ วันนี้เขารู้เช่นเห็นชาติมึง แม่ แพนด้านี้นะตัวนี้สีขาวดำนะสลับดำนะแต่หางสึกเหลืองไอ้สัตว์